เพชรประภาพร ส.เดชะพันธ์ครับ อาทิตย์นี้พบกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์ พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์คู่ที่สองศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ มาลุ้นกันครับว่าไฟท์ที่สิบสองจะวินอีกไหมหลังจากที่ฟอร์มล่าสุดสิบเอ็ดไฟท์หลัง ชนะรวดทุกรายการครับ จะผ่านไม่ผ่านเดี๋ยวสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์เป็นผู้ให้คำตอบเองครับ
สวัสดีครับผมเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับ
อาทิตย์นี้ชกกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าครับ
ร้อยเก้าปอนด์นี้เราเคยชกไหมครับ
ไม่เคยเออไม่เคยครับ
ยังไม่เคยชกไฟล่าสุดนี้เราชกร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดครับ
ไฟล่าสุดร้อยแปดแล้วเราได้ศึกษาเกมการชกของสิงห์ดำยังครับ
อ๋อก็ศึกษาครับเขาเป็นมวยเข่าในเหนียวแข็งแรงครับ
เข่าไม่ไอเข่าในเหนียวแข็งแรงเนาะส่วนเรานี่เป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เข่าก็ได้นอกก็ได้ครับ
ประมาณว่าครบเครื่องนะ
อ่าครับ
แล้ว เรานี่สูงส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดน้ำหนักปล่อยๆประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบสามขึ้นห้าสี่ครับ
ห้าสิบสามขึ้นห้าสิบสี่นะ
ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟท์ครับผม
หกสิบครั้งครับ
หกสิบไฟท์
ครับ
ชนะติดต่อกันนี้กี่ไฟท์ครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดไฟท์นี่เรามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับในการที่ชนะติดต่อกันทั้งสิบเอ็ดไฟท์เนี่ย
ก็ซ้อมหนักซ้อมให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ซ้อมหนักซ้อมให้เต็มที่ทุกไฟท์ ไฟท์นี้ก็หวังว่าไฟท์ที่สิบสองจะทำ จะเอาชัยชนะมาฝากแฟนมวยอีกครั้งนะ
ครับผม
อ่ะฝากถึงแฟนมวยที่ติดตามเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับขอให้โชคดีครับน้องชาย